ด่วน นายกประยุทธ์ประกาศไม่รับเงินเดือน สาม เดือน เอาไปช่วยประชาชน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า กรกฎาคม หกสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านระบบวิดีโอคอลทางไกล ได้เสนอแผนมาตรการเข้มข้นในการควบคุมโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้พูดขึ้นมาว่าตนจะไม่รับเงินเดือนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา สาม เดือน เพื่อเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานายกมาเลเซียและคอรมอได้ประกาศไม่รับเงินเดือนเป็นเวลา สาม เดือน เพื่อเอาเงินไปช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สำหรับอัตราเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีจะแบ่งเป็นเงินเดือนเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินเดือนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ